ครับวันนี้มาชมพลายน้อยสุดหล่อของเรานะครับ วันนี้มาเล่นโคลนกับเขาด้วยนะครับ ดูดิครับ
สวัสดีครับแดงเหรอ
<laughs> โอ้ยคุณกรณ์วันนี้ปล่อยสุดหล่อมาเล่นโคลนเลยเหรอครับ
ครับเล่นเตะครับ
ว้าวนะครับ
วันนี้มัน ดีมากครับ
ทาโคลนเต็มตัวนะฮะดูยังไงก็ยังหล่อนะครับ ควานลองทาตัวหน่อยฮะจะได้หล่อเหมือนควานจะจำได้ว่าหล่อเปล่าครับ
รอแว่งไม่รอแว่งครับ
<laughs> นี่ดูครับโอ้โหนะครับ นานๆทีครับ พลายน้อยของเราจัดเต็มหน่อย
ปล่อยให้มันเล่นที่เลยครับ
เต็มที่เลยเหรอควาน
แล้วนะ อ๋อครับ
<laughs> ว้าวนี่นะครับพลายน้อยนะครับ อยากจะเป็นเด็กเหลือเกินนะครับดูครับ ว้าวเต็มที่เลยนะคุณกรณ์
ครับ
วันนี้ปล่อยให้ลูกชายเล่นเต็มที่เลยเหรอ
ครับปล่อยให้มันเล่นเต็มที่เลยวันนี้
โอ้ สุดหล่อของเราก็จัดเต็มเลยนะครับ นี่โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เต็มผมเลยนะครับผม
ไปมาเลยถึงมาถึงตัวเลยถึงหลัง
<laughs>
ถึงท้อง
โอ้โหยิ่งเล่นยิ่งสนุกนะครับบอกเลยว่าการได้เล่นโคลนนี่สนุกมากนะครับ ไม่ว่าคนหรือช้างครับได้เล่นก็สนุกจริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่ โอ้มีการงาแทงดินด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหแทง จมเลยนะฮะ โอ้โหงัดดินขึ้นมาเลยนะครับ โอ้ย นี่ ไม่ค่อยได้เล่นนะควานเนาะ
มันยังไม่ได้เล่นครับ
ไม่ได้เล่นในทุ่งนานะครับวันนี้เป็นบรรยากาศทุ่งนา
กลางวันไม่ได้เล่นที่เป๊ะครับวันนี้มันมีใจ มันเล่นทุ่งนาเลย
มีใจอยากจะเล่น
มันเป็นดินโป่ง
ดินโป่งเนาะดินแฉะ นะครับดิน แฉะชอบเลยนะครับแฉะอย่างนี้ชอบเล่นเลยนะครับช้างนะครับ มีน้ำด้วยนะครับ
ดูเลยครับ
<laughs> ดู โอ้โหโอ้โห ถึงขั้นจะนอนเลยเหรอ แทงดินอีก โอ้โหนะครับ ได้ใจนะครับ
นั่น เอา ต้องคัดงาครับ
ขัดงาด้วยอ่ะ
ครับ
โอ้โหพลายน้อยของเรา สุดยอดช้างพลายนะครับเวลาเล่นดูดิครับ นี่ โอ้โหนะไปแล้วนะครับพลายน้อยของเรา ควานบอกว่าเล่นนานไม่ได้นะครับ เชือกใหญ่เล่นสนุกสนานนานไปก็ไม่ได้อันตรายนะครับผม
ดูเลยครับ
ดูการขึ้นหน่อย นี่ พลายน้อยนะครับผม ควานจะกลับแล้วนะครับ ต้องไปล้างเนื้อล้างตัวนะครับผม นี่นะครับ
เลย ขึ้นรถ เดี๋ยวตามลำพับ โอ้มาแล้วเล่นเออ
ว้า ว กลับบ้านแล้วนะครับผมนี่เด็กๆก็จะกลับกันแล้วนะครับตอนนี้